ย่างข้ามสะพานหน่อย มีราวพร้อมเด้อนี่ เออ น้ำไหล เพิ่นซักผ้า <laughs> บรรยากาศแบบลูกทุ่ง บ้านสวน ริมห้วย มาหาเลาะกินปลาห้วย ปลาใส่หมกใส่มอง เรือกันพุ้นละ อยู่ในน้ำ มองสนั่นอยู่ น้ำลงไวขนาด หลังจากท่วมหลังคาพุ้น นี่บรรยากาศน้ำ ตอนน้ำท่วม แม่นหมด ท่วมพุ้น ฮอยท่วม ท่วมมิดหลังคา เกือบมิดหลังคา เหลือแต่โจม น้ำมันก็แย่มาอย่างไร แย่เข้ามานี่ คืนนึงละ ฮ่องไหลลงห้วย แย่เข้ามา ปลาเข้ามา ถือโอกาสใส่เบ็ดใส่มองไปนำ ก็ได้พอได้กินเช้าแลง